กูตีมึง มึงเข้ามามึงเข้ามา มึงเข้ามามึงเข้ามามึงเข้ามา วิ่งชนเลยวิ่งชนอย่างเดียว ลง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  เฮียหมัดโหดจังวะเฮ้ย เฮ้ยมันโหดจังวะ เฮ้ย เฮ้ย หมัดเผาโคตรโหดอ่ะโดนไหมโดนไหมโดนโดนโดนไม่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 โดน โดน เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ เป็นยังไงอ่ะไปไปไป หมัดบวกแปดครับแรงไปธรรมดาครับปกติแรงมากด้วยแหละไม่ใช่แรงธรรมดาแรงมากด้วยแหละ โดน ว้าวว้าว ว้าว เฮ้ย ถ้า skill กูออกทันนะมึงเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวบอกพาเดี๋ยวบอกพานะครับ เฮ้ย มาเด้ มาเด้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  แรงมากอ่ะ กูตีมึง มึงเข้ามามึงมา หมัดแม่งโคตรแรงอ่ะนี่ยังไม่ได้มาเฟนนะ โดน สะบัดแล้วนะสะบัดแล้วนะสะบัดแล้วนะ กูตัดอยู่เนี่ยสี่ตัวเนี่ย ตัดให้ตัดให้ตัดให้ตัดไหมตัดให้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 ดูดิดูดิเห็นไหมเห็นไหมตัดหลังให้ตัดหลังให้นะจ๋านะครับ ไหลไปดิ ไปไหน นี่แน่ไปไหน จะไปไหน จะไปไหนอุ้ยเชี่ยหลังเข้าเปิดวันที่สิบสองใช่ไหม เอ้าสั่งถอยเหรอ โดน โดน เห็นปะ เห็นปะเห็นปะ เห็นปะเห็นปะ เห็นปะเห็นปะเห็นผมเล่นปะเห็นผมเล่นเมื่อกี้ปะ ตัดไส้ไหลหมดอะมาดิ โอ้โห